อ่าวันนี้แม่ค้าจะมาสอนวิธีการที่ว่าทำยังไงทำไมข้อความไม่แจ้งเตือนนะคะอ่าเดี๋ยวลองส่งดู ลองส่งไลน์หาเครื่องนี้ดูเนาะ อันนี้แม่ค้าเชื่อมต่อไปแล้วนะ เนี่ยส่งไปปุ๊บ เขาแจ้งเตือนที่โทรศัพท์ แต่ไม่แจ้งเตือนที่นาฬิกานะคะ อาจจะมาสอนวิธีอันดับแรกลูกค้าไปลบแอปออกก่อนเลย ไปลบอ่าลบเสร็จนะลูกค้าเข้ามาที่นาฬิกา เข้ามาที่นาฬิกาตรงตั้งค่าตรงนี้นะคะ กด กดฟื้นฟูโรงงานตรงนี้นะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาตรงบลูทูธของเรา อ่ะบลูทูธของเรานะคะลูกค้าเชื่อมต่อตัว เอช อาร์ วาย Hi-Fi อยู่ไหม ไม่มี ไม่ได้เชื่อมต่อ อ่ายังไม่ได้เชื่อมต่อตัว Hi-Fi เนาะ อ่ะอย่าให้ดูอย่าเพิ่งให้เขาเชื่อมต่อกันนะ อย่าให้เขาเชื่อมต่อกันนะคะลูกค้า อย่าเพิ่งให้เขาเชื่อมต่อกัน กับตัว Hi-Fi อ่ะทีนี้นะคะก็จะโหลดแอปมาใหม่ เนี่ยชื่อแอปนี้เลย H R Y F I N E อ่ะติดตั้ง เข้าไปตรง Play Store แล้วก็เข้าไปติดตั้งได้เลยนะติดตั้งแล้วก็เปิดอ่ะสิ่งสำคัญนะลูกค้า ตอนที่เราโหลดแอป ถ้าเราไม่กดตกลงเนี่ย เขาจะไม่สามารถแจ้งเตือนข้อความให้เราได้ เรากดตกลงไปให้หมดเนาะ เนี่ย อนุญาตไหม อนุญาตนะคะ ขึ้นอะไรมาก็ต้องกดอนุญาตให้หมดเนาะ อนุญาตแบบนี้นะ กดอนุญาตหมดแล้ว ถ้าจะเข้าสู่ระบบโดยใช้อีเมลรหัสผ่านได้เลย แต่ของแม่ค้าเอาเข้าสู่ระบบโดยตรงตรงนี้ ทีนี้ก็รอ อืม รอให้เขาอ่ะ ทีนี้เรามาดูกำหนด อ่ะ ทีนี้ก็มาตั้งชื่อ เขาให้ตั้งชื่อ อืม เรียบร้อยใช่ไหมคะ เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ตั้งค่าสำเร็จแล้ว ทีนี้เราก็ อืม ทีนี้เราก็ไปดูว่า เนี่ย อนุญาตการแจ้งเตือนมิฉะนั้นไม่สามารถเข้าฟังก์ชันพุชข้อความได้ อ่ะ เราเข้าไปตั้งก่อน เข้าไปตั้งเนี่ย เขาเขียนไว้ว่าปฏิเสธใช่ไหมอ่ะ เราต้องเปิดนะคะ ลูกค้าเปิด อันนี้สำหรับ Android นะ เปิดแบบนี้เนาะ ไปเปิดก่อนนะ อ่า เปิดเสร็จเรียบร้อย อืม อนุญาต อ่ะ เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมาที่แอป Hi-Fi เหมือนเดิม อืม ทีนี้เรามาดู มาค้นหาอุปกรณ์ อ่า จัดการแจ้งการแจ้งเตือน เราต้องมาเช็คดูเนาะสิทธิ์ เราได้อนุญาตให้เขาใช้สิทธิ์ทั้งหมดไหมเนี่ย ไม่อนุญาตอ่ะเราต้องกดอนุญาตนะคะ อนุญาตในแอปตำแหน่งก็อนุญาตในแอป ถ้าเป็นของ Android จะต้องไปกดอนุญาตให้หมดเลยเนาะ แบบนี้การใช้แบตเตอรี่ อนุญาตหมดเลย กดอนุญาต ดูหน่อย ทีนี้เราลองมาค้นหาอุปกรณ์นะ ค้นหาอุปกรณ์ ขึ้นแล้วว่าไฮไฟขึ้นไฮไฟแล้วนะคะ ขึ้นไฮไฟแล้วลูกค้ากดเชื่อมต่อ <coughs> เขาจะมาสั่นที่ตัวเครื่องแล้วก็กดโอเค ที่โทรศัพท์เราก็กด ทีนี้จะรู้ได้ไงว่าเขาเชื่อมต่อแล้วมากดตรงนี้เลยค้นหาอุปกรณ์ถ้าเขามาสั่นที่ตัวนาฬิกาแล้วแสดงว่าเชื่อมต่อแล้วอ่ะทีนี้จะลองมาส่งข้อความดูว่า ทีนี้ข้อความข้อความจะแจ้งเตือนไหมนะ นี่แจ้งเตือนแล้ว นะคะลูกค้าเนี่ยมาที่โทรศัพท์แจ้งเตือน อ่ะอันนี้เป็นข้อความไลน์ แบบนี้เนาะ แจ้งเตือนแล้วทีนี้ลองข้อความเฟซหน่อย ข้อความ Messenger คือเราหลักๆคือเราต้องรู้ว่าโทรศัพท์ของเราอะ ถ้าเป็นของ Android มันไม่ได้อนุญาตโดยอัตโนมัติลูกค้าต้องกดเข้าไปยอมรับให้เขาแบบว่า ให้เขาแบบ อันนี้เนาะให้เขาอนุญาตให้นะคะลูกค้า